ไหนเพนกวินสิเดินเพนกวินยังไง เพนกวิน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 ปูอ่ะปูทำไง อ่าเดินเพนกวินอยู่เพนกวิน เพนกวินเพนกวินเพนกวิน เพนกวินจะไปไหนจ๊ะ ปูก็คือจะต้องทำนิ้วเป็นเป็นแบบสู้ตายอย่างเงี้ยแต่นิทานยังบังคับนิ้วไม่ได้นิทานไหน ปูปูทำยังไง ปูทำไงนิทาน นิทานปูปู นิทานจ๊ะปูทำไง ทำงี้อ่ะพ่อช่วยพ่อช่วย กำมือก่อนแล้วก็ยกขึ้นมาสองนิ้ว อ่านี่ด้วยนี่ด้วย มันทำทีละสองด้านได้ยังไงอันนี้นี่เห็นไหมข้างนี้ได้แล้วข้างนี้ได้แล้ว ปู เฮ้ยไม่ได้เลยทำเพนกวินแทนก็ได้ ปลาวาฬทำยังไงปลาวาฬปลาวาฬพ่นน้ำฟูเอาใหม่ปลาวาฬปลาวาฬ ปลาวาฬฟู แม่อยู่ไหน ไปหาแม่กัน นิทานไปหาแม่กัน แม่อยู่ไหนแม่อยู่นี่เนี่ยแม่อยู่นี่ เห็นปะ เดินระวังนะ ป่ะหาแม่เย้